ติดคุกด้วยข้อหาอะไรนะคะนี้ขอขอบคุณสื่อกรุงเทพธุรกิจนะคะ ก็ได้บอกว่าจตุพรนะคะคุกหนึ่งปีกับอีกสิบสองเดือน ก็คร่าวๆนะคะ ก็ประมาณสองปีเนาะเขาบอกว่าในคดีของการบุกบ้านสี่เสา แล้วก็ยื่นขอประกันตัวนะคะ สองแสน บาท ขอปล่อยตัวในชั้นอุทธรณ์ เขาบอกว่าศาลอาญานะคะ อ่านคำพิพากษาในคดีบุกบ้านสี่เสาเทเวศปี ห้าสิบ จำ สำนวนนะคะ สอง แล้วก็สั่งจำคุกจตุพรพรหมพันธ์นะคะ ในอดีต ประธานนปช หนึ่งปีกับอีกสิบสองเดือน โดยเจ้าตัวนะคะ ก็ขนหลักทรัพย์มาขอประกันตัวในชั้นอุทธรณ์เป็นจำนวนเงิน สองแสน บาท แล้วก็ยกฟ้องจำเลยที่สอง เหตุพยานหลักฐานไม่ชัดนะคะ ก็วันนี้อีกเช่นกันนะคะ ที่ห้องพิจารณาคดีที่ศาลอาญานะคะ ถนนถนนรัชดาภิเษกก็ศาลได้นัดฟังคำพิพากษาในคดีชุมนุมปิดล้อมบ้านสี่เสาเทเวศ เมื่อครั้งยังเป็นบ้านพักของเปรมตีละตีนะ อ่าตีนะสุรานนท์นะคะ ซึ่งเป็นอดีตประธานองคมนตรี แล้วก็ เขาบอกว่าเป็นโจทย์ในการยื่นฟ้องนายจตุพรนะคะ ในข้อหา การเป็นจำเลยที่หนึ่งที่สองนะคะ คนที่สองก็คือคุณสราวุธหลงเสง เป็นผู้ชุมนุมของนปชนะคะ แล้วก็ความผิดฐานร่วมกันมั่วสุม กันตั้งแต่สิบคนขึ้นไปใช้กำลังประทุษร้าย แล้วก็กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง ทำให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง แล้วก็ต่อสู้ขัดขวางเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานด้วย โดยใช้กำลังประทุษร้าย ตามประมวลกฎหมายอาญานะคะ มาตรา หนึ่งสามแปด วรรคสอง แล้วก็ สองหนึ่งห้า สองหนึ่งหก ซึ่งคดีนี้นะคะ อัยการเนี่ยยื่นฟ้องคดีในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ระบุว่าพฤติการความผิดสรุปว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ แกนนำแล้วก็แนวร่วมนปช ได้นำขบวนผู้ชุมนุมหลายพันคนเลยจากเวทีปราศัยบริเวณท้องสนามหลวงเนี่ยไปยังบ้านพักสี่เสาเทเวศของพลเอกเปรม อดีตประธานองคมนตรีแล้วก็รัฐบุรุษ เพื่อเรียกร้องกดดันให้เปรมนั้นลาออกจากตำแหน่ง เนื่องจากพวกจำเลยแล้วก็กลุ่มของผู้ชุมนุมเห็นว่าเปรมเนี่ยอยู่เบื้องหลังของการยึดอำนาจจากรัฐบาลรักษาการที่มีทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น โดยเบื้องหลังนะคะนายจตุพรซึ่งเป็นจำเลยที่หนึ่งได้ให้การปฏิเสธ แต่ระหว่างการพิจารณาเนี่ยขอกลับคำให้การจากเดิมเป็นรับสารภาพและได้รับการปล่อยตัว โดยการประกันตัว นะบอกว่าวันนี้ศาลได้พิเคราะห์แล้วนะคะพยานหลักฐานอะไรทั้งหมดเลย วินิจฉัยได้ว่านายจตุพรจำเลยที่หนึ่งเนี่ยมีพฤติการเป็นแกนนำแล้วก็กลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยขับไล่เผด็จการในเวลานั้นได้นำมวลชนเคลื่อนขบวนไปยังบ้านสี่เสาเทเวศจริงรวมทั้งมีการพูดปลุกระดม ปลาใสนะคะแล้วก็โจมตีเปรม แล้วก็บอกว่าประชาชนนะคะได้ทำลายเครื่องกีดขวางแล้วก็ทำลายเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันกันด้วยความวุ่นวายกับการคุกคามสิทธิเสรีภาพของ เอ่อทาง พลเอกเปรมนะคะเขาบอกแบบนั้น อืมก็เห็นไหมคะว่าเป็นอดีตองคมนตรีนะคะแต่ว่ามีคนมีคนคอยอำนวยความสะดวกคอยดูแลความปลอดภัยความเรียบร้อยนะคะเขาบอกจำเลยที่หนึ่งนะคะมีความผิดในฐานผู้สนับสนุนให้เกิดการมั่วสุมตั้งแต่สิบคนขึ้นไปใช้กำลังประทุษร้ายแล้วก็กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งให้เกิดความวุ่นวาย แล้วก็สนับสนุนให้มีการต่อสู้หรือขัดขวางเจ้าพนักงานลงโทษนะคะจำคุกสามปีไม่รอลงอาญา อย่างไรก็ตามนะคะจำเลยที่หนึ่งให้การสารภาพศาลก็เลยลดให้เหลือหนึ่งปีกับอีก กับอีกสิบสองเดือน ส่วนจำเลยที่สองนะคะนายสราวุธหลงเสงเนี่ยศาล พิจารณาแล้วเห็นว่านะคะพยานหลักฐานของฝ่ายโจทก์ที่กล่าวอ้าง จำเลยที่สองนั้นได้ขับรถเข้าพุ่งชนเจ้าหน้าที่ในข้อนี้เนี่ยยังฟังไม่ขึ้น เนื่องจากพยานบุคคลก็ให้การไม่ชัดเจนอ่ะสักครู่นะคะ อ่านี่นะคะก็บอกว่า เนื่องจากในข้อนี้นะคะยังถือว่ายังฟังไม่ขึ้นเนื่องจากพยานบุคคลเนี่ยให้การไม่ชัดเจน แล้วก็ข้อเท็จจริงเนี่ยปรากฏว่าจำเลยที่สองเนี่ยเพียงแค่ขับรถเข้าไปในพื้นที่ชุมนุมเท่านั้นแต่ว่าไม่ได้มีพยานหลักฐานชี้ชัด แน่ชัดว่าจำเลยคนที่สองเนี่ย มีส่วนร่วมในการใช้กำลังประทุษร้ายหรือว่ากระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองหรือว่าต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน นะคะดังนั้นเนี่ยศาลจึงพิพากษายกฟ้องนะคะจำเลยคนที่สอง ภายหลังอ่านคำพิพากษาเสร็จแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้นำตัวนายจตุพรเนี่ยลงไปรอคำสั่งคำร้องขอประกันตัวที่ห้องควบคุมตัวใต้ศาล โดยนายจตุพรเนี่ยได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวนะคะ สั้นๆเลยบอกว่าก็เป็นไปตามที่คาดหมาย ไม่ได้รู้สึกกังวลหรือว่ารู้สึกหนักใจแต่อย่างใด เพราะที่ผ่านมาเนี่ยตนเนี่ยได้ผ่านการติดคุกมาแล้วถึงห้าครั้ง และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ จตุพรก็เลยมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสผ่อนคลาย ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย เพราะว่าชินซะแล้ว นะคะ บอกว่าส่วนทนายเนี่ยก็กล่าวว่าได้เตรียมเงินหลักทรัพย์นะคะ สองแสน บาทมารอประกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เตรียมที่จะไปสู้คดีกันในชั้นอุทธรณ์ต่อไป เขาบอกว่าก่อนที่จะฟังคำพิพากษานายจตุพรเนี่ยได้กล่าวว่าตนนั้นเนี่ยไม่ได้มีความ กังวลใจแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่ายังไงก็คิดว่าตัวเองก็ต้องถูกจำคุกอยู่แล้ว ในสำนวนแรกเนี่ยสารภาพในชั้นฎีกาซึ่งทำไม่ได้ ตนเนี่ยได้เคยโทรศัพท์ขอกราบอโหสิกรรมกับทางเปรมติลสุรานนท์แล้ว ตอนที่ท่านเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ นี่ก็คือโลกแห่งความเป็นจริง มนุษย์เรามีทั้งเรื่องที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคดีนี้จำเลยเหลือ เจ็ด คน แต่ว่าคดีเนี่ยขาดอายุความไปแล้วห้า เหลืออยู่สอง รอคดีแรกให้ยุติถึงจะพิจารณาสำนวนที่สอง ตนเนี่ยไม่สู้คดีอยู่แล้ว ยอมรับความจริง น้อมรับคำพิพากษาของศาล และก็จะยื่นอุทธรณ์ แล้วก็ใช้หลักทรัพย์เดิมจำนวนสัก จำนวนทั้งหมด สามแสน บาท วันนี้เนี่ยตนไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองใดเลย ซึ่งตนจะมีความไม่เห็นด้วยกับนายทักษิณ ในการหาเสียงที่ผ่านมา แต่ว่าตนก็ได้วิพากษ์วิจารณ์ ทุกฝ่ายเลย แล้วก็ทำหน้าที่ในฐานะของประชาชน หาทางออกให้กับบ้านเมือง และตนเคยได้บอกกับทุกฝ่ายเลยว่าต้องหล่อหลอมรวมกัน ต้องคุยกันไม่อย่างนั้นก็จะต้องมาเจอด่านสวด่านรัฐธรรมนูญกับดักอะไรมากมายให้ทำสัญญาประชาคมร่วมกันทุกฝ่าย ทั้งรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายค้านจะได้มีทางออกร่วมกัน จนกระทั่งมีโอกาสที่จะลงเดินบนท้องถนนกันใหม่ ซึ่งตนนั้นก็ไม่อยากที่จะเห็น แล้วก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่อยากที่จะได้วีรชนเพิ่มด้วยซ้ำ ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าก่อนหน้านี้คดีสำนวนแรกเนี่ยใน พนักงานอัยการได้มีการฟ้องแกนนำนปช.แล้วก็ผู้ชุมนุมรวมทั้งหมดเจ็ดรายนะคะ ซึ่งศาลฎีกาได้พิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์ให้จำคุกนายนพรุตหรือว่านายรุต วรชิต วรชิตนะคะ วรชิตวุฒิกุล ซึ่งเป็นอดีตแกนนำกลุ่มพิราบขาวในปี สองพันหก แล้วก็นายวีรการมุสิกพงศ์นะคะ เป็นอดีตประธานนปช แล้วก็นายณัฐวุฒิใสเกื้อ เลขาธิการนปช แล้วก็นายวิภูแถลง พัฒนาภูมิ พัฒนาภูมิไทย นะคะ แล้วก็นายแพทย์เหวง แล้วก็แกนนำนปชนะคะ คนละสองปี แปดเดือนไม่รอลงอาญาด้วยซ้ำนะคะ นี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะคะ เหมือน เหมือนใครๆหลายๆคนก็ ก็ชินชาแล้วนะว่าคุณ คุณจตุพรนี่คือเข้าบุก เข้าคุกบ่อยมากนะคะ ก็คือตามที่เจ้าตัวเขาบอกก็คือ น่าจะเป็นครั้งนี้ก็น่าจะเป็นครั้งที่หกนะคะ ที่รอดูว่าจะถูกจำคุกหรือเปล่า เพราะว่าติดคุกมาแล้วห้าปีก็คือไม่หวั่นไหว นะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น ต่อมานะคะ อืม เดี๋ยวนะ ก็เป็นข่าวนี้นะคะ ก็ โอเค